เป็นหอยทอดที่ทำง่ายมากเลยค่ะ ห้านาทีก็ได้กินแล้ว ก็ราดไข่ลงไปเลยค่ะ เท่านี้ก็ได้หอยทอดกระทะร้อน สูตรทำง่าย สูตรไร้แป้ง หอยทอดไข่ ไม่มีแป้งเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการทำหอยทอด สูตรไร้แป้ง หอยทอดกระทะร้อน หอยทอดไม่ใส่ถั่วงอก ใช้เห็ดแทน หน้าตาน่ากินแบบนี้ แล้วก็สูตรน้ำจิ้มทำง่ายๆนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และเจ๊ปานจะใช้ไข่แทนแป้งนะคะ เรามาเตรียมในส่วนของไข่ที่จะเอามาทำเป็นหอยทอดกันก่อน ใช้ไข่ไก่สองฟองแบบนี้ เหยาะซอสถั่วเหลืองนะคะ แล้วก็น้ำมันหอย พริกไทยเล็กน้อย สูตรเราไม่มีแป้งนะคะ แล้วก็ตีให้ไข่เข้ากัน ในส่วนของหอยแมงภู่เจ๊ปานใช้แบบสุกนะคะ ต้มสุกแบบนี้ แล้วก็ต้นหอมซอย ไม่ใส่ถั่วงอกเราก็ใส่เห็ดได้นะคะ ใส่เห็ดออรินจิ ชิเมจินะคะ หั่นให้เรียบร้อย เปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่หอยลงไป แล้วก็เห็ดนะคะ ลงไปทอดให้ร้อนก่อน จากนั้นก็ราดไข่ลงไปเลยค่ะ ด้านล่างเริ่มสุกแล้วนะคะ กลับด้านได้เลย บอกเลยค่ะว่าหอมมาก โอ้โห หอยทอดสูตรไข่ทำง่ายนะคะ ไม่ต้องมีแป้ง กลับด้านจนกว่าทั้งสองด้านจะสุกทั่วนะคะ ไม่ต้องสะ ไม่ต้องกลับด้านบ่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ แล้วก็เดี๋ยวมันจะอมน้ำมันนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว โรยต้นหอมลงไป เพิ่มความน่าทาน เหยาะพริกไทยหน่อยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ เจ๊ปานใช้ง่ายเลย ใช้น้ำจิ้มไก่ แล้วก็ซอสพริกนะคะ ผสมกัน สองตัวนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็ได้หอยทอดกระทะร้อน สูตรทำง่าย สูตรไร้แป้ง หอยทอดไข่ ไม่มีแป้งเลยค่ะ ผักชีโรยหน้า โอ้โห น่ากินมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ โอ้โห ร้อนๆเลย เป็นหอยทอดที่ทำง่ายมากเลยค่ะ ห้านาทีก็ได้กินแล้ว ไม่ต้องผสมแป้งให้ยุ่งยาก คำโตมาก เจ๊ปานชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก คำโตมาก เจ๊ปานชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ในกรณีที่อยากให้แป้งกรอบ เพื่อนๆสามารถใช้แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดเนี่ย ใส่ลงไปในไข่ก่อนได้นะคะ ใส่ลงไปช้อนหนึ่งก็จะกรอบขึ้นเลยค่ะ ก็จะได้แป้งกรอบๆ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ